ทำกับข้าแบบนี้
ไปไปไป
ข้าขอชดใช้ให้กับป้า ข้าขอชดใช้ให้กับป้า ขอได้แล้วโยม
ทำไมไม่มีใครช่วยลูกกับเจ้าเลย อย่าเรา
โอ้
พอได้แล้วพอได้แล้วลูก
โอ้
ลูกฆ่าแม่เธอ
โอ้
ไอ้ตัวนี้มึงตัวเดียวเลย
ข้าขอเชือดเนื้อ แขนขวา ให้ป้าใหม่ เลี้ยงข้า วันนั้น
พอได้แล้วโยม
สิ่งที่ประทุ จุดสุดท้าย ข้าขอมอบให้ มารดา ก่อนจากท่านแม่ สร้อยฟ้า ก่อนที่ข้า อวสาน
โยม
ไม่ ไม่
ลูก ลูกทำผิด ไม่สามารถที่จะอภัยได้
แม่จะอยู่ได้จะได้ ถ้าแม่ไม่มีลูกแม่
ลูกหูเบาเกินไป ท่านแม่ ลูกไม่สมควรอยู่
ไม่ไม่จบ
ลูกฝากสิ่งนี้ไว้กับท่านแม่ด้วย
ไม่ ลูกอย่าทิ้งแม่ไป แม่จะอยู่ได้จะได้แม่อยู่ไม่ได้นะไม่มีลูก
พาย ยก รักท่านแม่สร้อยฟ้าสุดหัวใจ ลูกขอมอบสิ่งนี้ให้กับแม่เก็บเอาไว้ ลูกลาก่อนนะท่านแม่
อย่าทิ้งแม่ไป ลูกอย่าทำใจ ลูกอย่าทำใจ
ขอควักดวงใจ ให้โลก จดจำ
อย่าเจอ อย่า อย่าทิ้งแม่
พระโยม
อย่าทิ้งแม่ไป อย่าทำใจ ลูกไม่รักแม่หรอลูก ลูกทำแบบนี้ได้จะไหนลูกไม่รักแม่เลยเหรอลูก แม่อยู่ได้ยังไงอย่าทิ้งแม่อย่าทำแบบนี้
อโห สิกรรม ต่อกัน
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง กราบขอบคุณเสียงปรบมือด้านหน้าเวที ขอบคุณพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน
แต่ว่า
ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อยว่าจะคอยแวะหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรักมีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันตั้งนานเหมือนกับเดียวเดียว คำหนึ่งว่าใจใดที่มาสราและเพชรกล่าวคำสุภาพขอกลับทำไทยนั้นที่นี้ด้วยนะครับถึงการแสดงของเราเดินทางกลับบ้านโดยสุภาพครับลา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 ขอลาขอลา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 เพชรขอลา รักจังเลยหายใจไม่ทันเลย รักแต่หายใจไม่ทันเลย จุ๊บจุ๊บ
สมาโช ว่า
สำหรับคืนนี้ก็หมดเวลาทำการแสดงนะครับพี่น้อง
เอาเอาไปทำกับข้าว
เดี๋ยวเรียนเชิญคณะกรรมการช่วยเก็บเก้าอี้นะครับรถของเราจะได้เข้ามาเก็บอุปกรณ์นะครับขอบขอบคุณ ทางด้านพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับท่านพระครู อุเทศนะครับธรรมประจักษ์นะครับเจ้าวาดวัดหมกแถวพร้อมด้วยคณะกรรมการทุกท่านนะครับที่เกี่ยวกับทีมงานศรรามน้ำเพชรมาทำการแสดงสำหรับในคืนวันนี้แต่และก็ทางวัดของเราก็ยังมีงานดำเนินต่อไปอีกหลายคืนครับพี่น้องมีโอกาสก็ มาเป็นกำลังใจให้กับศิลปินคณะที่จะมาทำการแสดงต่อมาปิดทองไหว้พระกันนะครับพี่น้องทีมงานศรรามน้ำเพชรก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับคิดสิ่งใดก็ให้สมดังใจท่านปรารถนา สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านเดินทางกลับไปบ้านด้วยความปลอดภัยโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ